เช้านี้นะคะ สวนครัวค่ะ สวนผักของคุณสองนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณสองค่ะ ท่องเจแปน ดูสะระแหน่สองนะคะ ฤดูนี้เป็นฤดูของเขาเลยนะคะ มิ้นเลยนะคะ ดูนะ ผักชีด้วยนะคะ คือผักแล้วก็มีเซลารี่นะคะ มีสวนครัวพื้นที่ก็นิดเดียวนะคะ ผักชี อัปเดตนะคะ อัปเดต อันนี้ก็พวกมิ้นทางฝั่งยุโรปนะคะ มีผักชี ส่วนมากสองจะเน้นสะระแหน่นี่แหละค่ะ มิ้นเพราะว่าใช้เยอะ ใช้เยอะทำกับข้าวเยอะกินเยอะ ใส่อะไรก็หอมเนาะ มีผักแพรวค่ะ ผักแพรวผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหิมะนะคะ เลยผักแพรวผักไผ่บ้านเรานี่แหละค่ะ ดูแต่ละกระถางนะคะ ให้ชม อัปเดต อัปเดต แล้วก็มีผักชี ดูกอผักชีนะคะ ผักชีกินได้นานนะคะ เขาจะสูงนะคะ สูง สูงเป็นเมตรเลย กระถางนี้อ้าว แมลงวัน ไปเลย ก็จะมีผักต่างๆนะคะ มีผักต่างๆ ผักกาด ผักสลัดต่างๆนะคะ ดูมิ้นต่างๆ ก็มาอัปเดตกันเนาะ อัปเดตไว้เนาะ ว้าว ฤดู ฤดูสะระแหน่ ฤดูสะระแหน่ของเราปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวยงาม สวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ สะระแหน่ปลูกที่ญี่ปุ่น ธรรมชาติก็จะมีนะคะ เป็นบางที่ก็จะมีสะระแหน่ขึ้น ก็คงมีคนปลูกแล้วมัน มันจะทน ทนหนาว ทนร้อนนะคะ สะระแหน่ ลักษณะเขาก็จะเป็นต้นๆนะคะ เป็นต้นๆนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เออ เขาก็จะไม่ ไม่ ไม่เป็น เป็นเหมือนสะระแหน่บ้านเราอ่อนแอนะคะ ดูอ่อนแอ ดู ดูสะระแหน่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะดูแข็งแรง แข็งแรงมากๆเลย แข็งแรงมากๆเลย ภูมิใจเสนอมากๆเลย ดูนะ ดินก็จะใช้ดินหลายๆอย่างค่ะ การผสมดินนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ก็นอกจากปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ขี้หมูอัดเม็ด ที่นี่เขาก็จะมีขายนะคะ เลยค่ะ ดู โอเคนะคะ